ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ มื้อนี้กะมาพบกับล็อคกิ๊กพารวยเหมือนเดิมทางช่อง YouTube กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ใหม่ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าแล้วก็ใหม่เนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อีกคือเก่าเด้อค่ะ เข้ามาแล้วเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตาม มื้อนี้เนาะล็อคกิ๊กสิมีตัวเลขแนวทางของซองสุวรรณแล้วก็เลขมีที่มามาวางต่องวดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งแยงกันแล้วก็ไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเนาะ เลขก็สิมีเข้ามีหลุดแน่ล็อกกี้กราบขอโทษขออภัยเด้อ ถ้าเลขไม่เข้าไม่ปังกราบขออภัยเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ ถ้าเลขบ่เข้าบ่ปังเนาะ ค่ะก็ยังอยู่กับบรรยากาศนี้คือเก่าคืนนี้ก็สิลงต่อเนื่องเหมือนเดิมค่ะ <laughs> มื้ออื่นย้านลงบ่ทันแล้วก็บ่มีเวลาอัดคลิปพร้อมเนาะค่ะ ไปทำงานเหมือนเดิม พรุ่งนี้ไปทำงาน มื้อนี้หยุดก็บ่ได้เฮ็ดหยังค่ะ พา พาลูกไปหาเลาะ เลาะกลับมาก็ค่ำเนาะ ค่ำมาก็ได้มีแต่เสียงกระโปกบัดนี้ อัดคลิปบ่ได้ ก็อาจสิได้มานั่งอัดดึกๆดื่นๆสำหรับคนนอนดึกเนาะค่ะ ผู้ใดติดตามก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ ยังไม่หลับไม่นอน บางคนก็ยังทำงานอยู่เนาะก็ยังเอามาเบิ่งเป็นแนวทางเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็กราบขอบพระคุณแนวทางของซองสุวรรณแล้วก็เลขมีที่มาเนาะค่ะ ที่ให้มาวางทางช่องล็อกกิ๊กคืนนี้ก็เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมรับฟังสำหรับลาวพัฒนาของซองสุวรรณแล้วก็เลขมีที่มาเนาะค่ะว่าจะเข้าจะปังจะเฮงต่องวด ขอให้เฮงเฮงปังปังต่องวดกันแล้วกันเนาะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันต่อเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางของซองสุวรรณเนาะค่ะลาวพัฒนาซองสุวรรณเมื่อวันพุธที่ผ่านมา เมื่อวันพุธที่ผ่านมาก็เข้าตัววิ่งเนาะค่ะ ตัววิ่งตัวรูด แล้วก็ตัวเน้นตัวเจาะแต่เป็นแต่ว่าออกตัวกลับเนาะค่ะ เพิ่นเน้นเจาะให้มาเก้าเจ็ดเนาะแต่มันออกเจ็ดเก้าออกเจ็ดเก้าเนาะค่ะก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ก็ถือว่าเลขเข้าอยู่เนาะแต่อาจจะเป็นตัวกลับ อาจตัวเน้นตัวเจาะแต่เป็นตัวกลับเนาะค่ะสำหรับซองสุวรรณซองสุวรรณลาวพัฒนาของเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาเนาะมีใครหมานมีใครเฮงกับซองสุวรรณไหมเนาะสำหรับซองสุวรรณเป็นให้ตัวเลขแนวทางมาแล้ว ต่องวดวันศุกร์ศุกร์ที่สิบแปดตุลาคมนี้ ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งนะคะ เอาไปรุ่นเอาไปเป็นแนวทางกันอีกเหมือนเดิมเช่นเคยสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของซองสุวรรณเนาะค่ะเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ทางช่องล็อกกิ๊กเนาะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของซองสุวรรณแล้วก็กราบขอบพระคุณแนวทางจากซองสุวรรณเนาะค่ะ ที่ให้มาวางทางช่องเหมือนเดิมเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางของซองสุวรรณลาวพัฒนาวิ่งรูดมีหนึ่งกับสาม สองตัวหกหางมีหนึ่งเจ็ดสามเจ็ด หนึ่งแปดสามแปดหนึ่งเก้าแล้วก็สามเก้านะคะ เน้นเจาะเพิ่นมีอยู่สี่หางเนาะมีหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งเก้าแล้วก็สามเก้าค่ะ ตัวเบิ้ลก็มีหนึ่งหนึ่งกับสามสาม สามตัวสี่หางมีหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามแปดหนึ่งสามเก้าแล้วก็หนึ่งหนึ่งสามเนาะ เน้นเจาะเพิ่นให้อยู่สองหางมีหนึ่งสามเจ็ดกับหนึ่งสามเก้าค่ะ ย้ำให้เบิ่งเนาะค่ะ แคปหน้าจอเอาค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของซองสุวรรณอย่าลืมแคปหน้าจอเอาเด้อ วันพุธนี้ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของซองสุวรรณเนาะค่ะ ถ้าเลขบ่เข้าบ่ปังเรากิกกลับขอโทษขออภัยเนาะ อ่า เบิ่งกันแล้วเนาะเดี๋ยวต่อไปเป็นของ เลขมีที่มานะคะ เลขมีที่มาต่อเลย มาค่ำมามืดมาดึกมาดื่นสำหรับคนนอนดึก เอฟ ซี แฟนคลับของเพิ่นก็คงสิท่าได้เนาะ ติ่งไปเปิดเบิ่งโลดเนาะค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆนะคะสำหรับ เข้ามาเบิ่งแนวทางตัวเลขของทางช่องล็อกกิ้งเนาะค่ะสำหรับเลขมีที่มา เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะคะ เลขเพิ่นหลุดเนาะค่ะ หลุดไป แต่ว่ารัฐบาลไทยเพิ่นเข้าเพิ่นปังเนาะเข้า ตรงๆเนาะค่ะ สำหรับลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้บ่ผ่านเนาะ คือเมื่อคืนนี้ไม่ผ่านกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับของเลขมีที่มาพร้อมเด้อค่ะกราบขอ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะเลขบ่เข้าบ่ปังบ่มีบ่มีไผรู้เนาะค่ะว่าเลขสิเข้าสิหลุด สิแบบใดจั่งใดเนาะ กราบขอโทษขออภัยอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กราบขอบพระคุณเหมือนเดิมนะคะ สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของ ของเลขมีที่มาที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเบิ่งแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะ แล้วก็ซ้ำเบิ่งทางช่องล็อกกิกไปอีกเหมือนเดิมกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ อ่าตัวเก่าผ่านไปตัวใหม่ก็เข้ามาเนาะ แคปหน้าจอเอาค่ะสำหรับ เลขมีที่มาลาวพัฒนาวิ่งรูดมีสามกับสี่ สองตัวหกหางมีสามห้าสี่ห้าสามหกสี่หก สามเจ็ดแล้วก็สี่เจ็ดเนาะ ตัวนี้ตัวเจาะเพิ่นมีสี่หางมีสามห้าสี่ห้าสามเจ็ดแล้วก็สี่เจ็ด เลขเบิ้ลก็จะมีสามสามกับสี่สี่ สามตัวสี่หาง มีสามสี่ห้า สามสี่หก สามสี่เจ็ด แล้วก็สามสามสี่เนาะค่ะ แคปหน้าจอเอาค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของเลขมีที่มาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ที่เข้ามาติดตามทางช่องล็อกกิ๊กเนาะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าของเอ่อของเลขมีที่มานะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณแนวทางลาวพัฒนาของเลขมีที่มาพร้อมเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขมาวางทางช่องล็อกกิ๊กอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงกราบขอบพระคุณหลายๆนะคะค่ะวันศุกร์นี้ขอให้หมานขอให้เฮงบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ของเซียนเซียนใด มักเซียนใดก็จัดเซียนนั้นเนาะค่ะ เฮาก็บ่สามารถที่สิจัดได้ทุกเซียนเนาะ เอามาเป็นแนวทางวิเคราะห์แยกแยะกันเนาะค่ะ ว่าของไผเข้าดีต่องวดไผเข้าบ่ต่องวด งวดนี้อาจจะมา งวดหน้าอาจจะไม่มาหรือจั่งซี้เนาะ แต่ก็ขอให้มาเนาะค่ะ ขอให้มา ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคหมาน โชคดีมีชัย ดีใจนำเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดหมานผู้ใดเฮง มันมานเฮงเฮงใส่แต่คำนี่แหละค่ะ มันมานเฮงเฮงเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะล็อกกี้ก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ แล้วก็กราบขอบพระคุณแนวทางจากซองสุวรรณแล้วก็เลขมีที่มาเนาะค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะที่เข้ามาให้แนวทางมาวางทางช่อง แล้วก็ที่เอ็นดูเนาะค่ะที่ให้แนวทางมากราบขอบพระคุณหลายๆค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะนอนหลับฝันดี ดึกแน่จักหน่อยสำหรับคนนอนดึกกะคือสิบ่ว่ากันเนาะเข้ามาเบิ่งมาแยงกันสำหรับคืนนี้กะขอให้นอนหลับฝันดีอีกเช่นเคยเป็นอีกคลิปหนึ่งฝากไว้แหน่เด้อค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ